ผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับกรณีที่จะแก้ไขพระราชบัญญัติอาวุธปืนให้ต่อป.4 ทุก4 ปี และเสียภาษีทุกปีนะครับ ผมไม่เห็นด้วยนะครับ อย่าไปคำนึงถึง พวกผู้ลากมากดีต้องคำนึงถึงคนยากคนจนชาวบ้านด้วยนะครับ เหมือนกับคนที่ไม่มีอาวุธปืนเนี่ยก็จะไม่มีความรู้สึกครับเหมือนกับรัฐบาลเนี่ย ออกมาเลยว่าจะเก็บภาษีรถยนต์ทะเบียนรถยนต์ถือว่าเป็นคนร่ำคนรวย นะครับคนร่ำคนรวยเก็บภาษีเพิ่มขึ้น นะครับเก็บภาษีเพิ่มขึ้น อีก4 เท่าหรือ10 เท่าอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ากระทบกับรัฐบาลนะครับถ้ารัฐบาลออกเนี่ยนะครับเสียงที่สนับสนุนท่านเนี่ย ประมาณ10 ล้านเสียง มีข้าวหลามในประเทศไทยประมาณ10 ล้านกระบอก10 ล้านเสียงหายไปจากท่านเลยนะครับ ใครเป็นตัวตั้งตัวตีเสนอว่า อาวุธปืนต้องต่อทะเบียนทุก4 ปีเก็บภาษีเพิ่มขึ้น <laughs> ผมว่าเสียงแม่นหายไปเลยนะครับเสียงหายไป10 ล้านเสียงครับ